สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Daddy Vespa นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ สอง คันนะครับ มาถ่ายคลิปคร่าวๆให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาชมรถรอบๆคันนะฮะ วันนี้อยู่ในรุ่น Sprint หนึ่งสองห้า i-get เอ บี เอส นะครับ สีเหลืองนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะฮะโฉมไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ส่วนคันเทานะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะฮะ อยู่ในรุ่น Sprint S Collection หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนทั้งสองคันเลยนะฮะ เล่มทะเบียนครบเลยนะครับ สีเหลืองมีของแต่งมาให้นะครับ เป็นชุดล้อพาโซ่นะฮะ แล้วก็พวกวัดน้ำมันเครื่องพาโซ่นะฮะ ฝาถังน้ำมันพาโซ่ เบาะปรับมารูสีแดงนะครับ สีเทานะครับ รถเดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ มีพับเท้าแต่งมาให้นะครับ ยางใหม่หน้าหลังนะฮะ สีเทานะครับ สวยๆเลยฮะ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ดูรถได้ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวแยกคลิปให้ครั้งหนึ่งนะครับ ในช่อง Daddy Vespa นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ